สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปคลื่นแทรกนะฮะนิทานธรรมบทนะก็เล่าสไตล์อาจารย์ต้นนะฮะวันนี้เราเสนอเรื่องนางกาลียักษ์นะผู้จองเวร กับอันนี้เป็นเรื่องเล่านะฮะ ผีตะเคียนกับอาจารย์ต้นนะอันนี้จะแถมให้ท้ายคลิปนะท้ายคลิป วันนี้เนี่ยผมเสนอนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งซึ่งนิทานธรรมบทเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่มา ที่เรามักจะได้ยินคำว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะอันนี้เป็นสุภาษิตที่เรามักจะพูดกันเสมอ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการจองเวรนะซึ่งพระพุทธเจ้าเองท่านก็ห้ามการจองเวรตรงนี้ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีผลสืบเนื่องไปในประเพณีด้วยนะว่า เรามักจะได้ยินประเพณีสลากพัดนะสลากพัดเนี่ยเป็นยังไงนะอันนี้ก็จะเอามาเสนอนะที่ท้ายคลิปด้วยนะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาเล่าเรื่องนะนิทานธรรมบทเรื่องนี้ก่อนปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเรื่องนางกาลียักษินี ซึ่งเรื่องนางกาลียักษินีเนี่ยเริ่มต้นมาจากนะใน อินเดียนะที่เมือง ที่พุทธเจ้าทรงประทับอยู่เนี่ยนะฮะก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวเศรษฐีนะได้แต่งภรรยามาคนแรกนะซึ่งภรรยาคนแรกเนี่ยเป็นหมันคือไม่มีบุตร นะฮะสามีก็เลยไปหาเมียน้อยนะมาอยู่เพราะด้วยความว่ามีเมียน้อยเนี่ย ไอ้ภรรยาหลวงเนี่ยนะฮะก็อิจฉาภรรยาน้อยที่ตั้งครรภ์นะหมายความว่าภรรยาน้อยสามารถตั้งครรภ์ได้ตั้งครรภ์ครั้งแรกเนี่ยภรรยาหลวงเนี่ยก็ปรุงยาบำรุงครรภ์ให้ภรรยาน้อยกินนะก็แท้ง นะไอ้ครั้งแรกก็ไม่มีปัญหาละครั้งที่สองก็ทำเหมือนเดิมอีกนะฮะจนครั้งที่สามเนี่ยนะฮะภรรยาน้อยเนี่ยเริ่มรู้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเองตายแน่ๆนะเพราะภรรยาหลวงเนี่ยปรุงยาเหมือน ทำให้ตายนะภรรยาน้อยเนี่ยนะก็เลยอธิษฐานว่าถ้าตัวเองเนี่ยต้องตายนะเพราะภรรยาหลวงเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นนางยักษ์ นะเพื่อจะมาฆ่านะลูกของภรรยาหลวงนะ ผลสุดท้ายภรรยาน้อยก็ตายนะแล้วก็ไปเกิดเป็นแมว ส่วนภรรยาหลวงเนี่ยนะฮะเมื่อสามีหรือเศรษฐีเนี่ยรู้เข้าว่าภรรยาหลวงเนี่ยเป็นคนทำร้ายภรรยาน้อยก็เลยทุบตีจนภรรยาหลวงเนี่ยตายนะพอตายเสร็จก็ไปเกิดเป็นไก่นะเกิดเป็นไก่ มาถึงชาติภพของการเป็นสัตว์เดรัจฉานนะฮะเมื่อไก่นะฮะแม่ไก่นะซึ่งเป็นอดีตภรรยาหลวงเนี่ยนะที่เป็นหมันเนี่ยมีลูกนะตัวแมวนะคือภรรยาน้อยเนี่ยนะฮะก็มาแอบกินไข่แมวอยู่อย่างเงี้ยถึง3ครั้งนะผลสุดท้ายแมวก็กินไก่นะไก่ก็อธิษฐานว่าถ้าตายไปเนี่ยขอไปเกิดเป็นเสือเหลืองนะก็ไปเกิดเป็นเสือเหลืองนะส่วนแมวพอตายไปนะก็เกิดเป็นเนื้อคือพวกกวางอ่ะเหมือนกวาง แม่เนื้อนะออกลูกมา3ครั้งเสือเหลืองก็มากิน นะฮะ เสือเหลืองตายไปก็มาเกิดเป็นคนนะฮะเกิดเป็นมนุษย์นะคหบดีในสมัยพุทธกาลส่วนเนื้อตายไปก็มาเกิดเป็นยักษ์สมใจอยากที่ตัวเองอธิษฐานไว้เมื่อชาติปางก่อนนะมาถึงในชาติภพนี้มาผัดกันจองเวรถึงชาติภพนี้เนี่ยด้วยความว่า ฝ่ายคนที่เป็นภรรยาหลวงนะฮะตั้งครรภ์ ครั้งแรกเนี่ยพอตั้งครรภ์เสร็จเนี่ยนะฮะยักษ์ก็มาแอบเอาลูกของนาง คนที่เป็นคนเนี่ยนะฮะไปกินนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยพอตั้งครรภ์ครั้งที่สองนะฮะก็จับไปกินอีกนะฮะอ้าวครั้งที่สามนางรู้เข้าเนี่ยก็เลยอุ้มนะฮะลูกเนี่ยวิ่งหนีนะวิ่งหนี ยักษ์เนี่ยไปที่เชตวันมหาวิหารนะฮะก็วิ่งไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนางยักษินีเนี่ยก็วิ่งตามไปนะแต่ด้วยความว่า สุมนเทพบุตรเนี่ยเฝ้าประตูนะฮะที่วัดเชตวันนะฮะอยู่ห้ามไม่ให้นางยักษ์เนี่ยเข้าไปในเขตที่พระพุทธเจ้าประทับนะนางยักษินีก็เลยเข้าไปไม่ได้พุทธเจ้าก็เลยเรียกนะฮะพระอานนท์เนี่ยให้ไปเรียกนางนะยักษินีเนี่ยเข้าไปเฝ้า เมื่อไปเฝ้าเนี่ยพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่านางยักษินีนะจงมาเถิดเจ้ามา ร้องไห้เนี่ยอยู่ทำไมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนะแต่คาถาเนี่ย ที่พุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการจองเวรของทั้งสองคนเนี่ยด้วยการที่อีกฝ่ายหนึ่งทำแท้งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการตั้งกรรม ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาผูกเวรซึ่งกันและกันถูกไหมเขาผูกเวรซึ่งกันและกันอีกฝ่ายหนึ่งผูกเวรอีกฝ่ายหนึ่งพระเจ้าอุปมาเหมือนงูกับพังพร หมีกับไม้สะเคาะกากับนกเขาเหตุไฉนนะพุทธเจ้าก็เลยว่า ในการไหนๆนะคือในการบัดไหนในการของโลกไหนเวรทั้งหลายในโลกนี้เนี่ยย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร มีแต่ระงับด้วยการไม่จองเวรนะก็คือไม่จองเวรนั่นแหละหมายความว่าคนเราเนี่ยถ้ามันจะระงับ เวรเนี่ยมันต้องมีฝ่ายหนึ่งไม่จองเวรอีกฝ่ายหนึ่งคือพอเขาทำปั๊บเราก็ไม่จองเวรเขานะฮะมันก็จะทำให้เวรเนี่ยระงับด้วยการไม่จองเวรอันนี้เป็นนิทานที่เป็นต้นมาของสุภาษิตที่ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พอพุทธเจ้าเทศเสร็จเนี่ยนางยักษินีเนี่ยก็เลยบอกว่าจะให้ใช้ชีวิตยังไงหลังจากนี้ก็คือละฟังธรรมละนะฮะเป็นพระโสดาบันละ ไม่จองเวรนะฮะคนอีกแล้วก็คือตัวเมียหลวงแล้วนะแต่จะให้ไปอยู่ไหนพุทธ นางยักษินีก็ล่ำให้นะพอล่ำให้เสร็จเนี่ยตัวเมียน้อยเนี่ยที่มาตัว เมียน้อยเนี่ยนะที่มาเกิดเป็นยักษ์เนี่ยล่ำให้นะส่วนตัวเมียหลวงเนี่ยเป็นคนก็เลยบอกงั้นก็มาอยู่ที่บ้าน นะพอไปอยู่ที่บ้านเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ ด้วยนางยักษินีเนี่ย เป็นยักษ์ที่รู้ว่าฝนปีนี้ฝนจะตกมากหรือตกน้อย เราฟังดูดีๆเราจะรู้ว่าเป็นยักษ์นี่มันก็ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างนะ บางทีเนี่ยเราคิดว่าเทวดาเนี่ยนะสามารถเสกสรรปั้นแต่งได้ทุกอย่างนะเสกนู่นเสกนี่ให้หงให้หวยได้แต่ยักษินีเนี่ยตัวนี้เนี่ยรู้แค่อย่างเดียวเท่านั้นคือวันนี้ ปีนี้ นะฝนมากนะปีนี้เนี่ยฝนน้อย พอนางยักษินีเนี่ย นางยักษินีเนี่ย เมื่อมาอยู่บ้านของมนุษย์แล้วเนี่ยนะฮะพออยู่เสร็จเนี่ยก็ตอบแทนคุณนะโดยการบอก อีกคนหนึ่งว่าถ้าเกิดนะ ปีนี้ น้ำน้อยนะให้ไปทำนาในที่ลุ่มนะปีนี้น้ำมากให้ไปทำนาในที่ดอน นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นางยักษินีตอบแทนให้ในขณะที่มาอยู่กับ บ้านของมนุษย์นะโดยทำให้ หญิงผู้นี้เนี่ยสามารถ ทำไร่ไถนามีกำไรแล้วก็รวยขึ้นมาได้ นะทุกคนเนี่ยพอรู้อย่างนี้เนี่ยก็มาถามนะว่าทำไมตนเองเนี่ยถึงสามารถรู้ว่าปีนี้น้ำมากน้ำน้อยนะนางยักษินีก็เลยตอบแทนพวกนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาข้าวท่าเอาอาหารเนี่ยมาตอบแทนเพราะว่าทำนาไม่เสียหายเลยกลายเป็นพิธีเขาเรียกว่าตั้งสลากกระพัดเห็นไหมฮะ นางยักษินีเริ่มตั้งสลากกระพัดนะ เนี่ยเป็นประเพณีสลากกระพัดที่เราทำกันนะฮะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วในฤดูกาลประมาณเดือนพฤษภาคมนะของทุกปีเนี่ยก็จะมีประเพณีท้องถิ่นเขาเรียกว่าตาลก๋วยสลากบ้างนะสลากกระพัดบ้างนี่เป็นที่มาที่ไป ประเพณีสลากกระพัดเป็นยังไงนะก็เป็นประเพณีตามท้องถิ่นนะโดยวิธีการเนี่ยเขาก็จะให้พระนะจับสลากญาติโยมก็จับสลากแต่การกระทำเนี่ยจะเหมือนอุปมาเหมือนถวายพระทั้งวัด แต่จะเอาไปถวายพระเพียงรูปเดียวสมมุตินะสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นสามเณรเนี่ยผมก็จำได้ว่าตอนเป็นสามเณรเนี่ยนะ ผม จับสลากเสร็จผมก็จะไปนั่งในเลขที่ผมจับได้ นะญาติโยมจับฉลากญาติโยมก็จะไปนั่งเลขที่จับได้นะพอถวายเสร็จถวายผมก็เหมือนถวายพระภิกษุทั้งหมดนะ ประเพณีนี้ผมชอบมากเลยนะเป็นประเพณีท้องถิ่นในต่างจังหวัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆฉะนั้น เมื่อเราฟังเรื่องประมาณนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่า คำว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเนี่ยมันอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่ง นะสมมติถ้าเกิดเขาจะ โกรธแค้นเรานะเขาจะกระทำเราในทางที่ไม่ดีหรือเขาจะประทุษร้ายเราหรือเขาจะคิดไม่ดีกับเรา ในทิศทางต่างๆนานาเนี่ยแต่เราไม่จองเวรเขาคืออโหสิกรรมให้ ชาติหน้ามันจะไม่เจอกันนะไอ้เวรกรรมมันจะไม่ตามล้างกันไปในชาติหน้าอีกก็คือไม่มีกรรมต่อกันอันเนี้ยเป็นพุทธสุภาษิตที่เรามักจะพูดว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะ นี่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะ ก็เป็นธรรมสวัสดีวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาด้วยใช่ไหมฮะเป็นวันมหาปวารณาส่วนเรื่องที่ผมจะมาแถมให้สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของผีตะเคียนกับจารย์ต้นนะ จริงๆเรื่องผีตะเคียนเนี่ยนะฮะคือมันก็เป็นเรื่องขำขันอย่างหนึ่งสมัยตอนผมเป็นสามเณรเนี่ยผมไปบวชอยู่เนี่ยผมก็รู้นะไอ้กุฏิที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นไม้ตะเคียนทั้งหลัง คือตระกูลเนี้ยเขารวยนะเขาก็ปลูกไม้ตะเคียนทั้งหลังเราก็อยู่ของเราปกตินี่แหละ วันหนึ่งเนี่ยโยมแม่เนี่ยเขาซื้อนะไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องแรกในชีวิตผมเลยนะเขาไปซื้อมาจากตลาดมือสองมาให้ผมก็เอาไอ้ปลั๊กสามตาของเราที่จะ ต่อคอมพิวเตอร์เนี่ยในการเรียนหนังสือเนี่ยเอาไปแขวนที่เสา เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เสาต้นนี้มันเป็นไม้ตะเคียนนะ พอไม่รู้ว่าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยผมก็ตอกตะปูเนี่ยเข้าไปที่เสานะตะปูสี่อ่ะถ้าใครเป็นช่างจะรู้ว่าตะปูสี่มันหนาขนาดไหนนะมันไม่เข้านะพอตอกปั๊บมันก็แลบเป็นไฟเลยแป๊บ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 เลยนะคือไม้มันแข็งมาก พอมันแข็งมากมันตอกไม่เข้านะ ด้วยความว่าผมเรียนคาถาบาลีมานะผมก็จารเลยนะโมพุทธายะที่ตัวเสามันก็ตอกเข้า พอตอกเข้าก็แขวนปลั๊ก ให้จากนั้นมาเนี่ยมันก็มีคนเนี่ยนะมีพระภิกษุสามเณรเนี่ยในวัดนะเจอผีนะตอนตีสี่ตลอด ทุกตีสี่เนี่ยจะเห็นคนมาร้องไห้คือเดินร้องไห้อะแต่ไม่เห็นตัว จนมีวันหนึ่งเนี่ยสามเณรอ้วนเนี่ยซึ่งอายุรุ่นเดียวกันเนี่ยเข้าห้องน้ำตอนตีสี่ นะปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำตอนตีสี่ไอ้ห้องน้ำวัดเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่าทางเข้ามันมีทางเดียวทางออกมันมีทางเดียว ให้นั่งส้วมอยู่เนี่ยอยู่ดีๆมีคนเอาหลังมาพิงกับประตูเนี่ยประตูห้องน้ำเนี่ยดังครึ่งครึ่งแล้วนั่งร้องไห้อยู่เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไง นะไอ้อ้วนเนี่ยมันก็กลัวโอ้โห ขี้เล็ดเลยอยู่ในนั้นอ่ะนะฮะประสาทจะแดกอยู่ในนั้นอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอสิ้นเสียงนะสิ้นเสียง ร้องไห้นะคือเหมือนคนลุกออกไปเนี่ย มันก็วิ่งหลับตาเลยไม่มองอะไรเลยนะชนทุกอย่างที่ขวางหน้ากระถางต้นไม้พินาศวอดวายหมดอ่ะวิ่งไปหาพระล่านะผู้ช่วยเจ้าวาดนู้นอย่างไกลเลยไปของมันได้ไงไม่รู้สบงสะเบิงคือหลุดหมดไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยแล้วก็เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยไอ้เขาเรียกว่าไอ้ที่กระถางต้นไม้มันเกี่ยวอ่ะเป็นแผลเต็มตัวเลยไปนอนร้องฮือฮืออยู่นู่นอ่ะเจอผีตอนตีสี่ ไอ้หลังจากนั้นมาก็คนก็เจอกันบ่อยเดี๋ยวเจอเดินแวบไปเป็นผู้หญิงอ่ะแวบมาเป็นผู้หญิง จนมีวันหนึ่งอ่ะน่าจะผ่านไปสักประมาณ15วันได้ นะเขามาหาผมโดยตรงเลยคือมาร้องไห้อยู่หลังกุฏิ เดินไปก็เดินมานะร้องไห้ผมก็ยืนถามบอกว่าใคร นะเข้ามาวัดในเวลากลางคืนได้ยังไงนะผมก็ถามอย่างนี้เขาแทนที่เขาจะอะไรนะเขาเหมือนคล้ายๆวืบอะ slow motion น่ะคุณเคยเห็นผี slow motion ไหมมันวิ่งเข้ามาที่หน้าเราที่ประชิดกับกระจกอะคือกุฏิผมเนี่ยมันจะเป็นกระจกครึ่งหนึ่งเป็นไม้ครึ่งหนึ่งข้างล่างจะเป็นไม้ข้างบนจะเป็นกระจกแล้วก็มีลูกกรงเหล็กนะเขาก็วืบขึ้นมาที่กระจกนะผมก็ไปยืนมองแล้วก็เพ่งอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าไม่ไปนี่จะไล่แล้วนะ รูปทรงองค์เอวคือเป็นผู้หญิงเลยไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะผมเนี่ยยาวลงมาแปะบ่าแต่เนื้อตัวเนี่ยไม่ได้เป็น สีเนื้อนะเป็นสีเทาๆสีเหมือน บางคนเห็นลักอะ ลักสีขาวอะนะน้ำลักสีขาวอะมันจะขาวเทาๆจะไม่สีเป็นมนุษย์หน้าตาผิวเนี่ยจะเลี่ยมไปหมดเลย ตาเนี่ยมองไม่เห็นเพราะมันมืดนะก็ปะทะหน้ากันอย่างนี้พอผมจะตั้งนะโมไล่ใช่ไหม กามผมก็ค้างอยู่ที่ปากอย่างเงี้ย พอค้างอยู่ที่ปากเนี่ยเขาก็ กำลังบ่นเป็นภาษาอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องผมก็บอกจะไล่แล้วนะผมก็ตั้งนะโมคำว่านะโมคำเดียวมันก็ถีบนะจากกัน ผมก็มานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะผีเนี่ยมันเป็นผีอะไรก็เลยเช้ามาก็เลยมองไปที่หัวเสา ไปเห็นไอ้นะโมพุทธายะที่ จานเอาไว้อะที่เขียนเอาไว้ที่ตรงเสาไอ้ต้นนั้นน่ะผมก็บอกว่าผีตะเคียนซะว่านะผมก็เลยไปสวดถอนไอ้นะโมพุทธายะที่อยู่ตรงหัวเสาออก จากนั้นมาก็ไม่มีใครเจอผีตอนตีสี่อีกเลย ก็แปลกดีเหมือนกันนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเอามาแชร์ให้ฟังเป็นประสบการณ์ไอ้ผีตะเคียนเนี่ยบางทีผีตะเคียนก็เป็นภูตผีปีศาจที่เขาสถิตอยู่นะตามต้นไม้นะที่เขาตัดมานะพอเราไปไล่ให้เขาออกจากต้นไม้เขาไม่มีที่อยู่พอไม่มีที่อยู่เนี่ยเขาก็ เพ่นพ่านไปทั้งวัดอ่ะจากนั้นมาเนี่ยสามเณรอ้วนเนี่ยไม่เคย กลับมานอนคนเดียวนะหายออกไปจากวัดเนี่ยเป็นเดือนนะจนหลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดไม่กลับมานอนวัดก็ให้สึกนะผลสุดท้ายก็กลับ มานอนวัดเสร็จแล้วก็เอาโยมพ่อมานอนด้วยนะมานอนด้วยสักเดือนหนึ่งผลสุดท้ายโยมพ่อเขาบอกไม่ไหวแล้วก็เลยให้ น้องมานอนนะ ไปไปมามาก็อยู่ไปพักใหญ่ก็สึกนะอยู่ไม่ไหวคือเจอผีตะเคียนมันก็หลอนนะ ไม่เคยเจอมาเจอแบบจังๆอ่ะก็เลยสึกไป ก็รู้ว่าไปใช้ชีวิตเป็นฆราวาสนะไปเรียนเป็นฆราวาสมารู้ก็ไม่เคยเจอกันอีกตั้งแต่นั้นมานะเพราะว่าเขาออกไปเป็นฆราวาสก่อนผม ผมสึกทีหลังผมก็ จำได้ประสบการณ์ผีเจอผีตะเคียนแต่เขาไม่ได้มาหลอกในลักษณะน่ากลัวนะ บางทีเนี่ยเรื่องผีเนี่ยที่เอามาสร้างเป็นหนังก็ดีเนี่ยมันชอบปรุงแต่ง นะปรุงแต่งให้มันดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นโลกวิญญาณที่เขาก็อยู่ส่วนของเขาเรานะสิไปยุ่งของเขาเองอะไปยุ่งกับเขาเองเหมือนเขาอะถ้าเขาอยู่ที่เสาอยู่เราคือวันนั้นอะผมก็ไม่ได้เจตนาจะไล่เขาหรอกนะคือ ก็ ตอกตะปูมันไม่เข้าอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เลยบอกว่าเอางั้นก็ต่างคนก็ไม่จองเวรซึ่งกันและกันนะเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันนี่ก็เป็นผีตะเคียนที่ผมเอามาแถมให้ อย่างที่บอกนะฮะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะเอาโหสีได้ก็เอาโหสีอภัยได้ก็ให้อภัยมันจะได้ไม่ผูกเวรกันไปในชาติหน้า ถ้าเกิดเรานะ ใครทำอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วมาผูกเวรกันนะมันก็จะกลับไปล้างแค้นกันในชาติหน้าอย่างเงี้ยฉะนั้นนี่อย่าไปประทุษร้ายคนอื่น นะไม่ประทุษร้ายใครเนี่ยมันจะไม่มีใครจองเวรใครหรอก กรรมมันย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นแหละอย่างที่บอกมันก็เหมือนเรื่องกรณีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยแค่วางยาพิษกันไปสลับกันไปสลับกันมาใช่ไหมฮะก็เป็นกรรมก่อกันพอเป็นกรรมก่อกันก็เวียนเกิดเวียนตายสมมุตินะ ถ้าเกิดคุณ ไม่จองเวรและอีกคนนึงเป็นพระอรหันต์คือนิพพานไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องชดใช้กรรมเวียนไปไม่มีใครเอาโหสิให้คุณนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่เอาโหสิให้เนี่ยไม่หยุดเนี่ยคุณก็ต้องชดใช้กรรมเวียนไปอย่างนี้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ฉะนั้นเนี่ยหยุดยุติที่ตัวของเรานะยุติที่ตัวของเราก็คือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรก็ธรรมะสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ